ทุกเสียงคือพลัง เลือกตั้งสุจริต ใช้สิทธิโปร่งใส เกาะติดเลือกตั้งอบต.กับสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้ง
เมื่อวันที่ 28 พฤศจิกายน 2564 นายปกรณ์ มหรรณพ กรรมการการเลือกตั้งพร้อมคณะ ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมและสังเกตการณ์การจัดการเลือกตั้งสมาชิกสภาอบต.และนายกอบต.ช้างเผือก อำเภอเมืองเชียงใหม่ จังหวัดเชียงใหม่ หน่วยเลือกตั้งที่ 1 เขตเลือกตั้งที่ 2 ณ โรงอาหารสถานีตำรวจภูธรช้างเผือก อำเภอเมืองเชียงใหม่ จังหวัดเชียงใหม่ เพื่อให้กำลังใจและให้คำแนะนำแก่เจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานจัดการเลือกตั้ง ให้ปฏิบัติหน้าที่ถูกต้องตามกฎหมาย และเป็นไปตามมาตรการการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 โดยมีนายรัฐพล นราดิศร รองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ พันตำรวจเอกภูวนาถ ดวงดี ผู้กำกับการสภ.เมืองเชียงใหม่ นายอภิชาติ เหมือนมนัส นายอำเภอเมืองเชียงใหม่ และนายนพดล สุยะ ผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดเชียงใหม่ ร่วมสังเกตการณ์ด้วย และตรวจสอบความเรียบร้อยในการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ผู้ดำเนินงานจัดการเลือกตั้ง ซึ่งบรรยากาศตลอดทั้งวัน มีพี่น้องประชาชนผู้มีสิทธิเลือกตั้ง ทยอยออกมาใช้สิทธิเลือกตั้งอย่างต่อเนื่อง
ทุกเสียงคือพลัง เลือกตั้งสุจริต ใช้สิทธิโปร่งใส 28 พฤศจิกายนนี้ไปเลือกตั้งอบต.กันนะครับ สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้ง